สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม fandungeon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับเกม fandungeon นะครับก็เป็นเกมใหม่นะครับบน Bitkub Chain นะครับ แต่ว่าเกมนี้ไม่มีสายฟรีนะครับ เพราะว่าเราต้องไปสุ่มหาตัวละครก่อนนะครับ สุ่มตัวละครเข้าทีมเพื่อลง dungeon นะครับ ก็ต้องสุ่มด้วยกัน 3 ตัวด้วยกันนะครับคริปโตบอยก็แลกเหรียญ เป็นเหรียญ Gaia นะครับนะเพราะว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเนาะนะครับส่วนการแลกเหรียญนะครับเป็นจากเหรียญ USDT นะครับเป็นเหรียญ Gaia ก็เพื่อนๆทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ได้ทั้ง USDT แล้วก็เหรียญ K ครับนะครับมาแปลงเป็นตัว gaia token นะครับเมื่อแลกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะในการสุ่มหาตัวละครนะครับ อันแรกก็ใช้คริสตัลเนาะอย่างที่ 2 ก็ใช้ gaia token นะครับแล้วก็ใช้เหรียญ fan token นะครับที่มีจัดกิจกรรมไปก่อนหน้านี้เนาะเพื่อนๆหลายคนก็คงมีเหรียญแฟนตรงนี้นะครับ ส่วน rate การสุ่มตัวละครนะครับ เหรียญแฟนก็นะมีโอกาสจะได้ตัว common เยอะกว่าเขาเพื่อนนะ ส่วนเหรียญ Gaia นะครับนะ ตัวละคร common นะครับมีแค่ 5%นะก็ตัวนี้ก็ มีโอกาสได้ของ rare ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ เวลามาสุ่มนะคริปโตบอยก็คิดว่า เหรียญ gaia token นะครับคิดว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับนะคุ้มกว่าพวกเหรียญ fan token นะครับแล้วก็คริสตัล โทเค็นนะครับ เมื่อดู stat ครบแล้วนะครับ ตัวแรกเลยครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มหากันเลยนะครับนะก็ อย่าลืมนะครับเหรียญ gaia token นะครับก็มีโอกาสจะได้นะครับตัวละคร rare ขึ้นไปเยอะมากๆเลยนะครับเปอร์เซ็นต์ในการได้เนาะเยอะมากนะครับมาตัวแรกของคริปโตบอยนะครับก็เป็น มาครับธาตุไฟนะครับมีโอ้โหใส่กิฟเก๋มากนะ <laughs> นะเป็นผู้ชายนะใส่แว่นดำโหดมาเลยนะ แต่ว่ามีกิฟด้วยนะครับนะแล้วก็ควงสปาร์ต้ากันมาเลยทีเดียวนะครับ ก็สุ่มได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู stat สักนิดนึงนะครับ ว่าตัวนี้นะมีดีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาดูหน่อยนะ ตัวแรกของคริปโตบอยนะครับ ก็มีนะใส่แว่นโหดมาเลยควงสปาร์ต้าแล้วก็มีกิฟอยู่ที่หัวด้วยนะ <laughs> แล้วก็พื้นหลังสีทองนะครับ น่าจะเป็นตัว SSR หรือเปล่านะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปดูกันอีกทีละกันเนาะมาคราวนี้นะครับ มาสุ่มตัวที่ 2 กันต่อเลยนะครับ จะได้ตัวอะไรต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับเพื่อนๆทุกคน ขอให้ได้แบบเมื่อกี้อีกนะ ตัวหน้าโหดนะ แต่ว่ามีแอบ ฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้งนิดหนึ่งนะครับ มาได้ตัวอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับเอ้ย โอ้โหเป็นธาตุไฟอีกแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ หน้าคล้ายๆกับน้องเก๋ไก่สไลเดอร์เลยนะ พลังลบเยอะกว่าเมื่อกี้ด้วยนะครับ 76 แน่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงละกันนะ มาสุ่มตัวที่ 3 อีกทีนึงเลยละกัน มารัวๆไปเลยนะครับ ก็ยังเหลืออีกตั้ง 1,300 ไกอานะครับ มาตัวนี้จะได้ตัวอะไรนะครับ ดีหรือไม่ดีนะ เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นกันครับ มาได้ตัวอะไรนะครับ ตัวที่ 3 ของคริปโตบอยนะครับ จะได้ไปลงทีมด้วยกันเนาะมีครบ 3 ตัวแล้ว นี่โอ้ถือเคียวมา โอ้โห น้องแต่งตัวน่ารักมากเลยนะ หัวชมพูฟุ้งฟิ้งมาเลยนะ ก็ได้น้องผู้หญิง 2 คนมานะอ่ะอันนี้เป็นพื้นหลังสีฟ้านะครับ น่าจะเป็นระดับ rare นะครับ ก็ได้มาครบแล้วนะครับทั้ง 3 ตัวนะครับ ระบบก็จะพาเพื่อนๆนะครับนะให้ไปผจญภัยเนาะลงดันนะครับ เมื่อมีตัวละครครบ 3 ตัวแล้วนะครับ ก็เลือก dungeon ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็กดบวกตัวละครก่อนนะครับนะตรงนี้ก็เกมก็จะมีการแนะนำมาให้ด้วยนะครับว่าทำอะไรยังไงเนาะตรงนี้ก็ไม่น่าจะงงกันนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ตัวละครที่คริปโตบอยได้มาเนาะนะครับ ก็ได้ตัวละครระดับ SHR นะครับ น่าจะ 2 ตัวเนาะพื้นหลังสีทองนะครับ แล้วก็พื้นหลังสีน้ำเงินน่าจะเป็นตัวระดับ rare นะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อสุ่มหามาแล้วนะครับ ในการที่เราใช้ gaia token สุ่มนะครับ ก็จะมีอัตรา rate การ drop ตัวละครนะครับ ได้ดีกว่าเหรียญ fan token นะครับนะ หรือว่าใช้คริสตัลโทเค็นในการสุ่มหานะครับ ก็คริปโตบอยก็แนะนำเลยเนาะนะครับ เหรียญ Gaia ก็สามารถ swap ได้ในเกมเลยนะครับ ทั้งเหรียญ USDT แล้วก็เหรียญ K ครับนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ